สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่องแม่ตุ้มพาทำอีกแล้วนะคะ วันนี้แม่ตุ้มจะพามาพบกับกระชายค่ะ ตอนนี้กระชายกำลังมาแรงกระชายต้านโควิด ยับยั้งโควิด จริงหรือเปล่า มาดูกันเลย ถึงตอนนี้ผลทดลองกำลังอยู่ในขวดทดลองอยู่นะคะ ยังไม่ได้เอามาทดลองใช้กับคนว่าได้ผลจริงหรือเปล่าเกี่ยวกับเอามา ยับยั้งโควิดต้านโควิด แต่อันนี้มันก็เป็นผลดีสำหรับเรา ประชาชนทุกคนนะคะ ที่กินกระชายอยู่มันก็เป็นผลดีอยู่แล้ว อันนี้เราก็ภูมิใจจดเป็นลิขสิทธิ์ของประเทศไทยแล้วนะ เกี่ยวกับ การเอาไป วิจัย เกี่ยวกับต้านโควิดยับยั้งโควิด อันนี้ ดีมากเลยของมหาวิทยาลัยมหิดลกับโรงพยาบาลรามาเดินหน้าวิจัยอยู่ตอนนี้ และอาจจะมีหลายๆที่ที่แม่ตุ้มไม่รู้ แต่ที่เรารู้เราทานมันดีอยู่แล้วนะคะ จะได้ผล 100% หรือกี่ 100% อันนี้วันข้างหน้าเราต้องมาดู กันต่อไปเรา ก็บริโภคกันต่อไปได้เรื่อยๆ แต่มีข้อระวังก็คือคนที่ มีโรคประจำตัว ปรึกษาแพทย์นิดนึงนะคะ ว่าจะทานได้หรือไม่ได้ จะทานได้มากน้อยแค่ไหน เกี่ยวกับโรคไต ไตจะ ทำงานหนักขึ้นนะคะ ไตกระตับถ้าทาน กระชายมากๆ เพราะกระชายมีโพแทสเซียมสูงนะคะสำหรับท่านที่เป็นโรคไต หรือจะเป็นถุงน้ำดี ถุงน้ำดีนี่อุดตันนะคะ ต้องปรึกษาคุณหมอด้วย แล้วท่านชายทำให้เกิดมะเร็งต่อมลูกหมากน้อยลงนะคะ ถ้าทานกระชาย ท่านผู้หญิง ทำให้เกิดมะเร็ง เต้านมน้อยลงนะคะสำหรับท่านผู้หญิง ปรับฮอร์โมนค่ะ ปรับสมดุลโลหิต ผมไม่งอก ปรับความดัน ท้องร่วง มวนท้อง สมรรถภาพทางเพศนี่ดีมากเลยนะคะสำหรับท่านผู้ชาย การทำให้เกิดประโยชน์สูงสุดของกระชายนี่แม่ตุ้มเห็นไหมเนี่ยตอนนี้กระชายราคาขึ้นสูงแม่ตุ้มซื้อมาเนี่ย2 กรัมอันเนี้ย2 กระจุกอันเนี้ย10 บาทแม่ตุ้มซื้อมา ปกติแม่ตุ้มก็ มีมาปลูกนะคะ เพราะว่าเอามาทำกับข้าวกินและไอ้จุกกำดังเป็นหัวกลมๆมันแม่ตุ้มเอาไปปลูก แต่ตอนนี้ ไม่ได้ถ่ายรูปมาให้ดูมันเป็นกอเล็กๆ เพราะว่าแม่ตุ้มเพิ่งเอาไปกินไปเมื่อก่อนหน้านี้เอง ก่อนหน้าโควิดรอบ2จะมาแม่ตุ้มเอาไปกิน ก็เลยกอไม่ใหญ่ ตอนนี้แม่ตุ้มก็ซื้อมากินแล้วก็ต้องเอาหัวกลมๆจุกๆเนี่ยมาปลูกอีก ทยอยปลูกไปเรื่อยๆอะค่ะ เพราะว่าเอาไว้ทำกับข้าวนะคะ ทำได้ตั้งหลายอย่างนะคะเนี่ยตอนนี้ราคาขึ้นกิโลละ100 บาท ตลาดนัดแถวบ้านแม่ตุ้ม อันนี้เนี่ย10 บาท 2 กระจุกกระจุกน้อยๆเนี่ย10 บาทนะคะแม่ตุ้มซื้อมาเท่ากับโลละ100 บาทนะคะขีดละ10 บาท นะราคาดีดขึ้นมากเลยเหมือนตอนที่ว่าขิงกำลังดังก็ราคาดีดนะคะ นี่เดี๋ยววันนี้แม่ตุ้มจะเอาทำน้ำกระชายกินตามกระแสเขาเลยแม่ตุ้มหั่นแล้วค่ะ หั่นเป็นแว่นๆแบบนี้เขาจะได้ปั่นง่ายแล้วก็ถ้าเราไม่หั่นแกนตรงกลางเขามีใยนะคะเขาจะพันใบพัดเครื่องปั่นของเราหั่นแบบนี้ แล้วจะปั่นง่ายขึ้นค่ะ นี่ กระชายนี่เอาไปทำขนมจีน น้ำยานี่ก็ต้องใส่กระชายนะคะแกงป่า ผัดฉ่าแกงส้มแกงเลียงแกงปลาไหลโอ้หลายหลายเมนูใช้กระชายหล่นปลาร้าก็ใช้นะคะ อันนี้แกงเขียวหวานก็ต้องใส่อีกหั่นซอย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 ใส่อีกแกงเขียวหวาน อันนี้แม่ตุ้มจะเอาไปปั่นค่ะตามกระแสเขาเลย แม่ตุ้มมีน้ำผึ้งอยู่ ใส่ตามกระแส เติมน้ำต้มมา จะได้ปั่นง่ายนิดนึง นี่แล้วก็กรองออกมาผสมกับ น้ำมะนาวกับน้ำผึ้งตามใจชอบเลยนะคะแต่ท่านที่เป็นเบาหวานนั่นน้ำผึ้งแม่ตุ้มควรจะบอกว่าให้น้อยลงนะคะ อย่าใส่เยอะ เดี๋ยวเบาหวานขึ้น นี่เข้มข้นมากเลยแม่ตุ้มทำเข้มข้นเหมาะที่กับจากการที่เราจะทำเองนะคะเพราะว่ามันจะได้ส่วนผสมที่เราต้องการ ถ้าเราไปซื้อเขาทานมันก็ดีตรงความที่ว่าสะดวกแต่ว่าส่วนผสมอาจจะ อันเป็นเบาหวานอาจจะใส่น้ำผึ้งมากมายเราก็ ต้องนึกถึงตัวเราด้วยเป็นโรคเนาะเป็นโรคประจำตัวเนาะ แม่ตุ้มทำเองเลยค่ะ ควรจะกินวันต่อวันนะคะทำวันนี้ทานวันนี้ ให้หมด แล้ววันหลังจะทานก็ทำใหม่ปั่นใหม่นะคะ ไม่ควรที่จะไปแช่ตู้เย็นไว้ แต่หลีกเลี่ยงไม่ได้ไม่มีเวลาก็ แช่ตู้เย็นไว้ได้ค่ะแล้วแต่ความสะดวกของท่านเลยนะคะ แต่ปกตินี่ถ้าทำใส่ตู้เย็นจะเก็บไว้ได้ประมาณ7 วันนะคะ แม่ตุ้มก็ขอแนะนำการเอาไปทำอาหารนี่จะต้องกินทั้งเนื้อทั้งน้ำไปด้วยกันนี่จะดีมากจะได้ประโยชน์สูงสุดเลยค่ะ เอาไปปั่นอย่างเดียวก็จะได้น้ำอย่างเดียวเนอะเพราะในเนื้อเขาก็มีประโยชน์อยู่เหมือนกันประโยชน์มากเลยค่ะ แม่ตุ้มลืมบอกไปนะคะเวลา ปั่นเสร็จแล้วให้ช้อนฟองทิ้งก่อนนะคะเสร็จแล้วฟองปอนทิ้งเสร็จแล้วก็ค่อยกรองแยกน้ำแยกเนื้อนะคะ แล้วค่อยเอามารับประทาน แต่แม่ตุ้มจะนำคลิปดีๆ สิ่งดีๆ มีเนื้อหาสาระมีประโยชน์มาให้กับท่านผู้ชมชมอีกนะคะ วันนี้แม่ตุ้มขอขอบคุณมากค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ ขอบคุณนะคะ ทุกท่านเลยที่เข้ามาชมแม่ตุ้มนะคะ ขอบคุณจริงๆค่ะ